วิดีโอนี้สนับสนุนโดย Enhance Ceramic Pro เชียงใหม่ ฟิล์มลามิน่ากับ EVme สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่กรุงเทพนะใกล้ Tesla Service Center นะครับ แล้วก็เราจะ test กับคันนี้นะ จะขับไปกรุงเทพจะขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะครับ เชียงดาวนะ แต่ว่าเราจะทำให้มันเป็น Bangkok Challenge ไม่ผมไม่ได้ทำ Bangkok Challenge นานนะครับ แล้วก็อยากจะลองอะไรใหม่ที่มันตื่นเต้นนะครับ โอเค ก็เลยเคยลองเมื่อก่อนนะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนที่เราขับเร็วกว่านี้นะ เราจะต้องขับช้าลงนิดหน่อย เพื่อที่จะไม่โดนปรับนะครับ <laughs> แต่ว่าหลังจากนั้นโอเค มันก็มี charger เร็วขึ้นดีขึ้นนะครับ ก็อยากจะรู้ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหน อันนี้เป็น Tesla Model Y Long Range Rear Wheel Drive ใหม่นะครับ ใหม่ที่เมืองไทย ใหม่ที่ยุโรปใหม่ทุกที่แล้วครับ ผมก็อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงนะ Model Y ก็ใช้ไฟน้อย Rear Wheel Drive ใช้ไฟน้อยกว่า All Wheel Drive นะครับ เหมือน Model 3 ที่ผมเพิ่งจะ test นะครับ เราก็ได้ชาร์จรถถึง 100% Supercharge อยู่ โน่นนะครับ แต่ว่า เราได้ เปิดเครื่องเปิดแอร์ทิ้งไว้นิดหน่อยนะครับ แบตเตอรี่มันมี 99%นะครับ ก็ไม่ได้สำคัญมากหรอก มัน เสียไปสัก1กิโลวัตต์ hour ก็ อะไรอะถ้าเราจะหักเวลาไปก็หักเวลาไป 10 วินาทีมั้ง <laughs> แต่ว่า เรา plan ว่าจะไปชาร์จที่ตากนะครับเดี๋ยว แล้วก็รถก็คำนวณว่าตอนเราไปถึงตากเราจะเหลือ 36%อ่ะผมก็ยังไม่รู้นะ จะเป็นเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นสัก 20-25%ก็ยังไงก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับมันก็มี Supercharger ที่มันมีแบบ location โอเคหน่อยนะครับ ถ้าเราเช็คดูนะ เมื่อก่อนนะ Supercharger มันอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลนะจะต้องแวะไปไหนกับฮุนะครับ โดยเฉพาะกำแพงเพชรนะ นครโอเคนครสวรรค์ตอนนี้มันมีที่ Global House นะครับที่ bypass นะก็สะดวกดี เนี่ย มีใครชอบนะครับ <laughs> ที่กำแพงเพชรนะจะต้องอ้อมเข้าไปในเมืองนี่เสียเวลาต้องเยอะเลยนะเพื่อจะชาร์จ Supercharger แต่ว่านี่นะครับที่เราจะชาร์จนะมันอยู่บิ๊กซีนะตากนะครับ ติดกับถนนใหญ่แล้วครับกะว่าจะไปชาร์จที่นั่นไม่นานนะครับ แล้วก็ขับไปถึง The Goal เชียงใหม่นะครับ จะดูว่ามันใช้เวลานานแค่ไหน EQS นี่ใช้เวลา 6 ชั่วโมง 50 นะครับ หรือว่าเท่าไหร่นะประมาณนั้นนะครับ คันนี้มันจะ match ได้ไหม ตอนนี้ตอนมี Charging Network ดีขึ้น แต่ว่าต้องขับช้าลงนิดหน่อย โอเค จะเตรียมตัวนะครับ ประมาณเที่ยงครึ่งมั้ง เที่ยง 40 มั้ง จะเริ่มขับนะครับ ต้อง reset อะไรทุกอย่างนะครับ โอเคปะไปแอมปะ Hammer time เราเริ่มขับนะครับ แล้วก็ไฟแดงนะครับ เราจะไม่หักเวลานะ เพราะมันก็เป็น part ของ route นะครับเออมันเป็นเรื่องปกตินะ <laughs> จะต้องติดไฟแดงนะครับ ผมก็จะพยายามหาเลนไหนหาทางที่จะไปเร็วสุดนะครับ ถ้ามันไปได้นะครับ โอเคเราก็ติดไฟแดงที่นครสวรรค์นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น rear wheel drive นะ มันจะเร่งได้ดีไหม เราก็ใช้ ยางฮองคกนะครับ เดี๋ยวลอง test ดูนะ Leroy Jenkins โอเค alles gut เราก็ขับได้ตั้ง2ชั่วโมงกว่านะครับ แล้วก็ใช้ไฟ 158 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร ว้าว Tesla Alien Technology นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะไปจอดที่ Supercharger นครสวรรค์นะครับ มันยังเร็วไปนะ เรามี 54%แบตเตอรี่นะครับ ก็เราก็คงจะ skip นะครับ แล้วก็ขับไปถึงตากนะ ไปถึงตากนี่รถมันคำนวณว่าเราจะมี 16%โอเค ใช้ได้นะครับ เราใกล้จะถึงตากนะครับ เราได้ขับไปตั้ง 4 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ bladder นี่ก็แบบ 80% นะครับ หรือว่า SOB state of bladder นะครับ <laughs> ก็อยากจะเข้าห้องน้ำนะครับ แล้วก็เราใช้ไฟแค่ 157 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร ว้าว ดีมากนะครับ ช่วงก่อนนะตอนเรา test EQS นะ มันใช้ประมาณ 200 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร อันนั้น EQS มันเป็น all wheel drive นะครับ แล้วมันก็ หนักกว่า แต่ว่ามันเป็นเซดานอันนี้เป็น SUV นะครับ <laughs> ก็ใช้ไฟน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถึง Supercharger เหลือ 12%นะครับ แล้วก็มี Supercharger ว่าง 4 อันนะครับ 4 out of 4 โอเค เราก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วมันไม่มี the damn booking system เรารู้ว่าตอนเราไปถึงนั่น เราเสียบชาร์จ มันก็จะชาร์จนะครับจนถึงเราเสร็จนะ <laughs> มาถึงนะครับ Big C ตากนะครับ ครั้งแรกที่ผมแวะมาที่นี่นะครับกำลังชาร์จดู เรากำลังชาร์จนะครับ ได้ 227 กิโลวัตต์นะครับ เร็วมากแล้วนะ อู้ game over อันนี้เราก็ navigate ไป Big C ตากนะครับ ที่มี Supercharger อีกกี่กิโลเมตรเนี่ย260กิโลเมตร มันบอกว่าใช้เวลาอีกสัก 20 นาทีนะครับ ชาร์จนะ โอเคป่ะ ตอนนี้ผมได้ปิดแอร์นะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่ก็เริ่มอุ่นขึ้นนะครับ 47 องศา แต่มันยังไม่มี rapid gate ว้าว 220 โอ้โห แล้วก็หลังจากขับ 4 ชั่วโมงผมก็อยากจะเข้าน้ำนะครับ แล้วก็อาจจะหาอะไรกินนิดหน่อย อยากจะซื้อน้ำอะไรนะครับ แล้วทีนี้โอ้มันมี 5 star อู้ 5 star ก็ได้นะครับ โอเคทบตาก มันจะมีห้องน้ำแถวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยไปซื้อนี้ก่อนกลับไปรถนะครับก็มันมีอ๋อเหลือนี่โอเคก็ได้นะ แล้วก็มีข้าวเหนียวไปเข้าห้องน้ำก่อน ผมซื้ออาหารนะครับซื้อผลไม้อะไรเนี่ยนะครับ มีน้ำนะครับ แต่ว่าเรามีเวลากินไหมไม่มีนะครับ เพราะว่ารถมันเกือบจะพร้อมแล้วครับ เมื่อกี้นี่มันมี notification ในแอปนะว่า charging power limited by charging station อาจจะเป็นเพราะว่าคันนี้มันมาชาร์จมั้งไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าที่นี่มันอาจจะมีlow priority mode นะเพื่อที่จะได้ไฟถูกกว่านี้นะก็มันก็มีแค่1 power stack นี่นะแล้วก็ 4 หัวชาร์จนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราก็ยังได้รับตั้ง 150 กิโลวัตต์เมื่อกี้นี่ครับแล้วตอนนี้ก็ลดลงนะแต่ว่าก็เกือบจะพร้อมไปแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เรามี55%นะครับ ผมคำนวณว่าเราต้องใช้ 55%แล้วก็จะเหลืออีก 5% margin เผื่อไว้นิดหน่อยนะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วครับ อันนี้มันก็คำนวณว่าอีก 4 นาทีพร้อมแล้วครับ <laughs> เรารับ 97 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่ temperature มันเป็น 54 องศา แปลว่าเราเปิดแอร์ได้นะครับ แล้วมันจะใช่ มันจะแย่งแอร์นิดหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไร มันไม่ overheat ถ้ามันจะ overheat นะครับ แบตเตอรี่มันต้องขึ้นไปถึง 61 องศานะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเรารับแค่ 100 กิโลวัตต์มันไม่เป็นไรนะครับ เราได้กินข้าวเหนียวนิดหน่อยนะครับ แล้วก็กินอันนี้เป็นหนังไก่ทอดนะครับ มันไม่มีอย่างอื่นนะ แล้วก็ตอนนี้เรามี 63%นะครับเรามา 47 เราได้ชาร์จเกือบ 20 นาทีนะครับ จาก 12%ถึง 63%นะครับ แล้วก็รับแค่ 86 กิโลวัตต์มันไม่สำคัญ เพราะว่าตอนนี้เราขับได้อีกสัก 280 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะเหลือ โอเค มันไม่ใช่เป็น 9%เพราะว่าเราต้องขับไปทางนี้ เราไม่ไปทางลัดนะครับ ก็แปลว่าตอนนี้ไปแล้วนะครับ ชาร์จ 20 นาที go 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 เออนี่เบอร์เฮ้ยโอเค ก็อันนี้อาจจะเป็นแบบที่เดียวที่เราหักเวลาหรือว่าแบบใช่หักเวลาไปนะครับมันจะมีช่วงนี้นะเขาจะสร้างถนนหลายที่นะเขาจะสร้างสะพานให้มันสูงขึ้น ไม่ให้มันเป็นปัญหาตอนน้ำท่วมนะครับ ก็หลายที่ก็เป็นอย่างนี้นะ แล้วมันก็random นะว่าบางทีเราติดคันไหนที่มันขับช้าเหมือนตอนนี้นะ แล้วมันมีหลายที่เลยนะ เราก็คงจะ หักเวลาไปเหมือนหรือว่าบวกนะคุณจะกับว่าคุณนับยังไงนะครับ ก็ correct สัก 5 นาทีมั้งเหมือนเราทำกับโดเรมอนนะครับ แล้วก็ มันก็ไม่ต้องเป๊ะมากหรอก ไม่ต้องแบบเป๊ะเหมือน 1,000 กิโลเมตร challenge ใช่ไหมอันนั้นนี่ เออใช่ มันจะเป๊ะ แต่ว่าอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งคือ เราไม่ได้สตาร์ทจากที่เดิมทุกคันนะครับ ใช่เมื่อก่อนผมจะเริ่มจากPA Head Office แล้วก็จะไปจอดที่สารภี2นะที่เชียงลำใกล้ๆลำพูนแล้วก็ ไม่ต้องเป๊ะก็ได้มั้งแค่รู้ว่ามันเป็นประมาณ 7 ชั่วโมงหรือว่า 8 ชั่วโมงมั้งก็ได้อยู่ ตอนนี้นะครับมันมีสร้างถนนเยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ตอนเราขับ โดเรมอนนั่นนะที่เราหักไป 5 นาที มันยังไม่ค่อยเยอะขนาดนี้ แล้วก็ มันก็ไม่ค่อยมีรถนะ ก็ผมว่าเราอาจจะต้องหักไปสัก 10 นาทีแล้วนะให้มันแฟร์นะครับ มันหลายที่เลยมันช้ามากเลยเนี่ย เราติดข้างหลังรถบรรทุกมา ก็อย่างนั้นก็ได้มั้ง ตอนนี้เรามาถึงถนนคอนกรีตแถวลำปางนะครับ แล้วก็ช่วงล่างนี่ครับมันเป็นยังไงนะครับ มันก็ดีนะ อันนี้ครั้งแรกที่ผมขับ Juniper ที่เมืองไทยนะครับ ก็ผมเพิ่งจะยืม Model 3 Highland มันก็ช่วงล่างของ Highland มันก็สบายดีนะเป็นพรีเมียมนะครับ แต่ว่าของ Model Y มันดีกว่า เพราะว่ามันมี มันสูงกว่า มันมี suspension travel มากกว่านะครับ เราจะไม่รู้สึก bump แบบมากเหมือน Model 3 นะ ก็ ถ้าคุณอยู่ที่ไหนหรือว่าขับที่ไหนที่มันมีถนนคอนกรีตเยอะอย่างนี้นะครับ ก็ คงจะ ถ้าแบบไม่แน่ใจว่าจะเลือก Model 3 หรือ Model Y ผมก็ว่า Juniper นะ Model Y มันดีกว่านะ <laughs> มันสบายกว่านะครับ แล้วก็มันก็เก็บเสียงได้ดีนะ เงียบสบายดีพอๆกับIM6 หรือว่า Avatar นะครับ ได้ เมื่อก่อนนี่มันไม่ค่อยดีอย่างนี้นะ Tesla แต่ว่ามันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็ generation ล่าสุดนะ Highland โดยเฉพาะ Juniper นะเงียบเงียบกว่า Juniper เงียบกว่า Highland นะครับ ดีมากเลยเนี่ย เรามาถึงเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะเวลานะครับ 19:41 นะ ตอนเราเริ่มจากกรุงเทพนะ แล้วก็ บวก 10 นาที มันก็จะกลายเป็นเที่ยง 50 แปลว่าเราใช้เวลา 6 ชั่วโมงกับ 50 นาทีนะครับ อันนี้มันเร็วเท่า EQS เมื่อก่อนนะครับ ใช่ ว้าว แล้วก็เราใช้ไฟแค่ 156.6 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร <laughs> ดีมากแล้วนะครับ Tesla นี่นะ Tesla kicks ass for the Lord Congratulations เรามาถึง Supercharger นะครับ ได้ 216 กิโลวัตต์ ไม่รู้ทำไมตอนนี้มันไม่เป็นfull speed หรือว่ามันมี limit ของ charging station ตอนนี้ไหมเดี๋ยวจะเช็คดูนะครับ หรือว่าแบตเตอรี่มันเย็นไปนิดหน่อยไม่แน่ใจนะ มันไม่โชว์ในจอนี่นะครับ แต่ว่าถ้าเราดูในแอปเราอาจจะเห็นนะครับ ใช่ไหมมันไม่โชว์เลยที่ไหนที่หนึ่งนะไปเช็คดูนะ ในแอปมันโชว์ไหม มันไม่โชว์ limit ก็แปลว่า limit มันอยู่ที่รถนะครับ ไม่ใช่ charging station แต่ 214 ก็ดีนะครับ เออตอนนี้มี 20%นะครับ 21%นะครับ เราก็ได้เอ้ยเอาเอาเอา มันมีปัญหากับ charger นะครับเราต้องเปลี่ยน charger มั้ง ใช่ โอเค โอเค เราเปลี่ยน stall นะครับ ถ้าคุณได้ 37 หรือว่า 35 กิโลวัตต์มันเป็นเพราะว่า cooling ของ stall มันไม่ work นะครับ มันจะ work ได้แป๊บเดียวจนถึงมันร้อนไป เราก็ย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็กลับไปได้ 203 กิโลวัตต์แต่ว่า ตอนนี้นะครับ 23%นะ ถ้าเราจะเดินทางไปเชียงดาวนะครับ อีก 74 กิโลเมตร แล้วก็ไปได้แล้วนะครับ เราจะเหลือ 8%แล้วนะ <laughs> เราชาร์จได้ไม่กี่นาทีนะครับ แล้วก็ไปได้อีกแล้ว รถคันนี้นะมัน unstoppable มันยังไปได้อีกนะ ผมก็ ขับได้ตั้งนานแล้วนะ ยังไม่มีเวลาพักอะไรแล้วนะ อยากจะเข้าห้องน้ำอาจจะไปหาอะไรกินนิดหน่อยนะครับ ก็ที่ผมอยากจะโชว์ให้คุณดูว่า รถไฟฟ้านะครับที่เมืองไทย work ดีมากนะครับ เราขับได้ไกล แล้วถ้าเราขับสัก 4 ชั่วโมง เราก็อาจจะอยากจะเข้าห้องน้ำแล้ว เราก็เลือกที่ที่มันมี charger เราก็เสียบชาร์จระหว่างเราเข้าน้ำหาอะไรกิน แล้วผมก็ขนาดต้องรีบกินแล้วก็ต้องขับตอนเรากินนะครับ เพื่อจะทำให้มันเร็วขึ้นนะถ้าเราจอดชาร์จอะไรแล้วก็กินเหมือนคนอื่นที่อาจจะมีรถน้ำมันใช้เวลามันก็จะชาร์จถึง 80%นะครับ เราแค่จะโชว์ดูว่าจากกรุงเทพมาเชียงใหม่นะครับ เราใช้เวลาไม่ถึง 9 ชั่วโมงรวมชาร์จนะครับ ไม่ใช่ไม่ถึง 9 ชั่วโมง ไม่ถึง 7 ชั่วโมงใช่ <laughs> ก็เร็วมากแล้วนะแล้ว Bangkok Challenge นี่ก็แปลว่าคันนี้นี่มันก็เป็น top 1 นะครับ กับ EQS แหละที่มันสู้ EQS ได้เพราะว่า Model Y นี่แหละมันใช้ไฟน้อยมากนะครับ ก็สำหรับเมืองไทยนี่มันก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ all wheel drive นอกจากว่าคุณชอบ power ใช่ ตอนผมลองเร่งอะไรมันก็จะรู้สึกว่าโอเคบางทีมันก็ไม่มี grip 100%เหมือน all wheel drive แต่มันก็ยังขับม่วนดีนะ แล้วก็มันก็เบาขึ้นนะครับ มันไม่มีมอเตอร์ข้างหน้า แล้วมันก็รู้สึกแบบไงเดีย nimble นะครับ แล้วก็ประหยัดไฟ วิ่งได้ไกลนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ เราจะขับกลับไปนะและขับเหมือนคนเฒ่า ผมก็อยากจะดูนะว่ามันจะขับได้ 800 กิโลเมตรได้ไหม <laughs> โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูนะ แล้วก็หอกระปากันไหมสวัสดีครับ